คุยกันถึงเรื่องของนักเตะต่างชาติที่มาโกยเงินบาทไทยออกไปคราวนี้เราไปดูนักเตะไทยที่ไปโกยเงินต่างชาติกลับมาประเทศเราบ้าง
ครับ อืม
อ่าอันนี้นี่น่าสนใจ
ใน คือปีนี้เป็นปีที่น่าจดจำมากๆคุณโยธินเพราะว่าเป็นปีที่มีเกิดโควิดด้วยแล้วมันเป็นสองพันยี่สิบด้วยนะครับหลายๆอย่างคือมันยังขยับไม่ได้อะสำหรับนักบอลที่ไปเล่นต่างประเทศอะ
ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่กันนะฮะแต่ว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าพวกบรรดานักฟุตบอลต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศนะตอนนี้เนี่ยนะครับมีใครกันบ้างในปี
อืม ครับ
สองพันยี่สิบนะฮะ
ครับ
อ่ะมาเริ่มเลยอ่ะคุณแดนว่าไป
ผมไปทางซียุโรปก่อนนะครับถ้าทีมงานมีมีมีชาร์ตขึ้นมาก็ลุยเลยเลยนะฮะทางที่ทางซียุโรปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนอาชิตพลคีรีลมนะครับคนนี้มาเล่นตอนสิบเก้าปีไงอายุสิบแปดเองเล่นอยู่ในเยอรมันจะแต่จะเป็นเหมือน
นี่เบนจามินเดวิด
regional league ของเยอรมัน
ครับ
ทาง
เหมือนลีกภูมิภาคอ่ะ
ทาง มิวนิกอะ
อ่า
ทางมิวนิกอะนะฮะ
อ่า
ค่าตัวในเว็บไซต์นั้นยังไม่ได้แจ้งนะว่าว่าประมาณเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าอังกฤษเนี่ยถ้าเกิดมีการซื้อขายปุ๊บมันจะมีแบบโชะขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อีกคนหนึ่งคือเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับซึ่งก็อยู่ชุด
ครับ
ยู ยี่สิบสาม ของฟูแล่มที่มาโชว์ฟอร์มให้คนไทยฮือฮากันอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ
อืมผมเห็นแฟนบอลไทยอยากให้ให้มาติดทีมชาติชุดใหญ่เหลือเกินเนี่ยอืม
อ่าเนี่ยคนนี้อายุแค่สิบเก้าปีนะครับเรื่องมูลค่ายังไม่มา
ดูมีอนาคตนะ ดูมีอนาคตอืม
ชนาธิปนี่คนนี้กวินธีรทรธีรศิลป์นี่คือสี่นักเตะที่ตอนนี้นะครับไปค้าแข่งกับเจลีกหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มูลค่าการตลาดเป็นไงฮะ
สูงมากนะ
แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทนี่คือชนาธิปนะครับนอกนั้นก็
แต่ว่า curve curve เนี่ยมันจะร่วงลงมานิดนึงตอนนี้
ลดหลั่นลงมา ครับ
เรื่องของฟุตบอลที่มันไม่เตะด้วยอะไรด้วยมันก็จะร่วงมาตามตาม step นะฮะ
ครับที กวินสิบสี่ล้านธีรทรสามสิบห้าล้านธีรศิลป์ ยี่สิบห้าจุดสามเจ็ด ล้านธีรศิลป์นี่ถ้าไม่สามสิบเอ็ดนะถ้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ มูลค่านี้น่าจะขึ้นไปมีโอกาสแตะหลักห้าสิบล้านได้นะ
ครับ
คือถ้าไม่มองที่อายุนะ
อืม
ส่วนทางตะวันโคสุโพนะครับนี่คือนักเตะที่ไปอยู่ในเซเลโซโอซาก้าของญี่ปุ่นนี่
คือชื่อชื่อเนี่ยถูกบรรจุเข้าไปในทีมทีมชุดใหญ่ด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นอยู่ยี่สิบสาม
อ่าเป็นนักเตะของ
นะครับ
บี จี ปทุมที่ให้ยืมตัวไปนะฮะ
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะครับสำหรับมูลค่าทางการตลาดนะครับ
อืม
ไปกันต่อเลยญี่ปุ่นนี่เยอะนะ
ครับ
ต้องบอกว่าเยอะนะนี่ฮะ ชยธรเทพสุวรรณวร
ครับ
นี่ก็เป็นนักเตะยูยี่สิบสามปีของ เอฟ ซี โตเกียวนะฮะ
ก็เป็น connection กับ Bangkok United นะฮะอืม
อ่านะครับปีชาซูซูกินี่ไปเองนะฮะต้องบอกว่าเขาไปเล่นในลีกเจลีกห้า
ครับ อืม
ของญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งจะว่าไปแล้วก็คือลีกกึ่งอาชีพกึ่งสมัครเล่น
คือเขามีทั้งหมดสิบโซนอ่ะมีร้อยกว่าทีมนะฮะก็ต้องแบ่งเป็นโซนๆไปนะครับ
อ่า ครับ เนี่ยโพวิเนียอาสุกะยังไม่ได้เล่นเลยนะแล้วก็เจ็บก่อนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะน่าจะกลับมาได้เมื่อโควิดหายนะ
เจ็บอืมเจ็บ ครับ
น่าจะทันๆกันพอดี
อืม
ส่วนคนที่เล่นอยู่ในลีกอาเซียนนะครับนี่ครับอานาวินจูจีนนะครับสามสิบสามปีแล้วตอนนี้ก็เพิ่งจะเซ็นกันไปปีนี้เอง
ครับ
ไปเปิดตัวกันเป็นข่าวกันไปว่าเฮ้ยไปอยู่ที่มาเลไปทำอะไรวะเฮ้ยพอเห็นมาปุ๊บอีกวันหนึ่งมาละอยู่เปตาลิงจาย่านะครับของมาเลเซีย
<laughs> ครับ
รายนี้นะครับก็เนี่ยแหละครับโอ้โหอุตส่าห์ไปตั้งใจจะแจ้งเกิดที่มาเลเซียสักรอบหนึ่ง
มันเหมือนโค้งสุดท้ายอะนะ
นะแต่ตอนนี้นี่ก็โอเคละนะฮะเราก็ต้องดูว่าเขาจะมีโอกาสได้เล่นหรือเปล่าเช่นเดียวกับนฤพลพุทธซ้อน
อืม ครับ
จากมาลากานะฮะแล้วก็เดนิสบูชนิงนะครับคนนี้เป็นลูกครึ่งนะครับไทยเยอรมัน
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ซาบ้าของมาเลเซียเหมือนกันนะฮะ
อืม
อีกคนหนึ่งนี่คนนี้นี่ไปอยู่ที่กัมพูชาครับ
กัมพูชานี่
สันติราชเวียงอิน
นอกจากนักเตะแล้วมีโค้ชสองคนโค้ชเอกภพโพธิสัยเนี่ยอยู่ทีมเดียวกับสันติราชเวียงอินอีกคนหนึ่งอภิสิทธิ์อิมอัมภัย
โค้ชจิ๋ว
ใช่กลับไปบึงบึงเขต
ก่อนหน้านี้เขาอยู่กับทีมพนมเปญคราวเอฟซี
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือโค้ชจิ๋วนี่เขาโชว์ผลงานดีไง
อืม ครับ
กลับไปก็ไปเล่นไปคุมทีมกับบึงเกตบึงเกตนี่ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่แล้วนะ
ใช่
จากผลงานที่แสดงออกมาในระยะหลังนี่ก็คือเริ่มโค่นพนมเปญคราวไปได้แล้วเหมือนกัน
ครับ
ส่วนผู้เล่นในระดับเยาวชนก็มีนะครับที่ตอนนี้ไปอยู่ในต่างแดนนะครับมาให้ดูกันก็มีอยู่สี่คนด้วยกัน
อืม
นะครับนั่นก็คือพงศกรหานรัตนะนะครับอยู่กับยาอิตะไฮสคูลเช่นเดียวกับพลธกรหานรัตนะนะครับแฝดผู้
อืม แฟดแฟด อืม
แฝดพี่น้องนะครับแล้วก็โทนี่โรลองกอนเนต
ครับ ครับ
ขออภัยครับ สโมสรมงปริเย่ฝรั่งเศสแต่ว่าพวกนี้เป็นเยาวชนนะฮะ
ครับ
ไม่ได้ไปเล่นทีมใหญ่
อืม
เช่นเดียวกับชลิฟเฟิร์กศรีประยูนนะครับนี่ก็อยู่เล่นในทีม
สเปน
อาเดอัลกอกอนนะครับของสเปนนั่นเองนะฮะ
คือมันยังมีกลุ่มเยาวชนมากกว่านี้นะครับแต่ต้องขออภัยด้วยที่ข้อมูลไหลมาไม่หมดนะครับแต่ว่าคือที่หยิบกลุ่มนี้มากลุ่มเยาวชนเนี่ยว่ากลุ่มนี้เริ่มมีชื่อติดเยาวชนทีมชาติแล้วเพราะว่าโปรไฟล์มันก็จะได้ไปต่อละ
ครับ อืม ตามเกาะติดกันให้ดีๆนะครับปีหน้า
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด จะเหลือนักเตะไทยในต่างแดนกี่คน
อืม
นะฮะจะมากขึ้นหรือจะน้อยลงแต่ถ้าดูจากสถานการณ์แบบนี้เนี่ยดูแล้วน่าจะน้อยลง ยกเว้นพวกสัญญายาวนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
คือมันเป็นเรื่องของ พิษเศรษฐกิจด้วย
อ่าแน่นอนเลยอันนี้โดนเต็มๆนะฮะทุกทีมเนี่ยมีพิษเศรษฐกิจเกิดขึ้นแน่อยู่ที่การบริหารการจัดการและสายป่าน
หลายๆอย่างนะคุณ ใช่ ผมเข้าไปดูที่สรุปในส่วนของนักเตะต่างชาติในไทยเข้าไปดูรายได้ของผู้เล่นอาเซียนเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดานะก็ไม่เบาอ่ะก็คือคืออยู่ในเมืองไทยแล้วเทียบกับนักเตะไทยก็เยอะอยู่นะ
อืม อืม อืม
ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ
ครับ
นะครับ
ก็เขาเดี๋ยวนี้เขาถึงอยากมาเมืองไทยกันนะ
ใช่
จริงๆเนี่ยนักเตะอาเซียนอยากมาเมืองไทยเพราะว่ามาแล้วนี่คือหนึ่งค่าครองชีพถูกมาก
ครับ อืม
โดยเฉพาะพวกที่อยู่สิงคโปร์เนี่ยอยากมาเมืองไทยมากนะเพราะว่ามาแล้วนี่ค่าครองชีพต่างกันแล้วรายได้ต่างกันอีกคือเมืองไทย ค่าครองชีพต่ำ
อืม
และรายได้สูงส่วนถ้าคุณอยู่ที่สิงคโปร์บ้านเกิดของคุณเนี่ยรายได้ต่ำแต่ค่าครองชีพสูงมันสวนทางกันนะ
ค่าครองชีพสูง อืม แล้วที่สำคัญคือเมืองไทยไลฟ์สไตล์ยังไงก็ได้
สุดยอด
กฎระเบียบไม่ไม่ได้แบบถึงกับเข้มมากอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สิงคโปร์เนี่ยคือถ้าถ้าเกิดผมเคยไปมาระยะหลังๆมานี่คือเอาง่ายๆเลยนะฮะ
ครับ
เตะกันเองดูกันเอง ไม่มีคนดูเลย
อ๋อแต่
น้อยมากๆ
ไม่แต่คุณอย่าไปว่าสิงคโปร์นะแต่กันเองดูกันเองแต่เขามีกองทุนในการดูแลโควิด สิบเก้า นะ
อันนั้นนี่คือเราคงจะทราบกันดีอยู่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยเขาก็มีส่วนหนึ่งที่เขาได้มาจากเรื่องของการเปิดบริษัทพนันถูกกฎหมาย
อืม ครับ
นะแล้วเขาก็เอามาหล่อเลี้ยง เอส League แต่ระยะหลังเขาเริ่มลดปริมาณเรื่องของจำนวนเงินที่จะเอามาสนับสนุนทำให้หลายทีมเนี่ยร้องกันจ้าละวันเลยว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยโอ้โหเมื่อก่อนให้เยอะตอนนี้เนี่ยต้องกระเสือกกระสนกันเองบางบางที่นะฮะบางสโมสรเขาบอกว่าต้องไปเปิดตู้เกมตู้อะไรพวกนี้เพื่อที่จะเอออะไรประมาณเพื่อที่จะหารายได้เข้าสโมสรด้วยสำหรับใน
อืมอืม ครับ สล็อตเหรอ อืมอืม
เอส League บางทีมนะ
บ้านเราหลังจากนี้ไปเรื่องของฟุตบอลอาชีพต้องเริ่มศึกษานะครับใครจะเข้ามาบริหารต่อไปก็แล้วแต่ต้องเริ่มศึกษาคำว่ากองทุนอาชีพอ่ากองทุนสำหรับฟุตบอลอาชีพเพื่อที่จะเกิดเหตุการณ์แบบ
อืม
ปัจจุบันทันด่วนเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้มันจะมีเงินก้อนหนึ่งในการดูแลช็อตแรกก่อน
ให้มันเป็นบทเรียนแล้วกัน